จิงโกะบิโลบาสารสกัดจากใบแปะก๊วย หรือสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องความทรงจำวันนี้จากไบโอแคปนะ มาจัดโปรเด็ดให้เพื่อนๆ ที่เห็นคลิปนี้อีกแล้วนะ แต่ก่อนที่จะมาดูราคาโปร เพื่อนๆลองทายกันว่าใบแปะก๊วยเนี่ย เหมาะสำหรับใครให้ทายติ๊กตอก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 ตุ่มหมดเวลา เหมาะสำหรับคนที่ขี้หลงขี้ลืมแก่แล้วความทรงจำสั้นบ้านหมุนหูอื้อ วิงเวียนศีรษะบ่อย อ่ะ เอาตัวนี้ไปกินกัน เขาจัดโปรอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ปกติกระปุกนี้ หกร้อยแปดสิบ บาทเลยนะจ๊ะทุกคน แล้วยังไม่พอแค่นั้นความคุ้มนี้เป็นจิงโกะพลัสนะจ๊ะคำว่าพลัสในที่นี้หมายถึงว่าเขายังเติมวิตามิน บี หนึ่ง ถึง บี สิบสอง ให้ในกระปุกนี้ด้วยทุกคน คุ้มจุกๆมาก
ไปแกะดูหน้าตาข้างในกัน
ในหนึ่งกระปุกจะมีอยู่ สามสิบ แคปซูลนะ หน้าตาแคปซูลเป็นอย่างนี้จ้ะทุกคน ใครสนใจนะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท พิกัดอยู่ในตะกร้าสีเหลืองนี้เรียบร้อย รีบไปกดกันนะ สินค้ามีจำนวนจำกัดจ้า